ข่าวแรกนะครับเราจะไปกันที่จังหวัดมหาสารคามครับพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดมหาสารคามนำข้าวสารอาหารแห้งนะครับร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะครับสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันออกพรรษาพร้อมร่วมกันตั้งอธิษฐานจิตให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากอาการประชวรครับ เช้าวันนี้ซึ่งตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 11 พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดมหาสารคามต่างออกมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในเทศกาลออกพรรษาประจำปี 2557 เป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตนเองและครอบครัวโดยที่บริเวณโบสถ์วัดอภิสิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามมีประชาชนผู้สูงอายุพร้อมด้วยบุตรหลานนำข้าวสารอาหารแห้งออกมาร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์พร้อมกัน ร่วมกันตั้งอธิษฐานจิตนะครับให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหายจากพระอาการประชวรมีพระลนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงขณะเดียวกันที่วัดดอนเปลือยนะครับตำบลขามเท่าอำเภอกันทรวิชัยก็มีประชาชนออกมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามโดยเชื่อกันว่าในวันดังกล่าวเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากเทวโลกลงมาสู่เมืองมนุษย์เพื่อเป็นการโปรดสัตว์ครับ